เขมรอีกแล้วเขมรรอบนี้นะคะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมละเมิดกติกาสากลอะไรได้ก็ละเมิดตลอดตลอดยิงโจมตีใส่พลเรือนไทยอีกแล้วค่ะและเช่นเคยยิงเข้ามาเนี่ยระเบิดเนี่ย มันมาตกอยู่รอบๆโรงพยาบาลพนมดงรักนะคะ วันนี้ทางกองทัพบกก็เลยแถลงค่ะบอกว่าได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สองเมื่อช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะว่า ทหารเขมรเนี่ยระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามายังพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะส่งผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนในวงกว้างครอบคลุมตำบลตาเมียงตำบลบักใดตำบล เออกลัวอ่านผิด <laughs> ไม่อ่านดีกว่าตำบลนี้รวมกว่าห้าสิบนัดนะคะโดยตรวจพบว่ามีกระสุนตกบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลพนมดงรักเนี่ยจำนวนห้าลูกด้วยกันนะคะ ซึ่งหลังเกิดเหตุค่ะหน่วยทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เร่งอพยพผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนพลเรือนทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่พื้นที่กำบังเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยสูงสุดกองทัพบกก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งเพิ่มมาตรการป้องกันผลกระทบแล้วก็ดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ เห็นว่าตอนนี้ พื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยนะคะกัมพูชาเนี่ยโจมตีอย่างหนักทั้ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โดรนพลีชีพส่วนฝ่ายไทยก็ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะคะบ้านหนองย่าแก้วหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะคะก็คือแปลว่ายึดคืนได้ละจ้าพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเนี่ยนะคะส่วนบ้านหนองจานล่ะอยู่ระหว่างปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่นะคะโดยฝ่ายเขมรเนี่ยก็มีการต้านทานอย่างหนักเลยทีเดียวบ้านคลองแผงหน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดสามารถควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนนะคะพร้อมทั้งวางลวดหนามตลอดแนวเอาไว้เบื้องต้น ผลกระทบต่อประชาชนตอนนี้บ้านเรือนพลเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายหลายพื้นที่เลยนะคะจากการโจมตีของเขมรกองทัพบกขอประณามการใช้อาวุธโจมตีพื้นที่พลเรือนของเขมรนะคะซึ่งเป็นการกระทำที่ละเมิดอธิปไตยของไทยแล้วก็ขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยการยิงจรวดหลายลำกล้องเข้าสู่เขตชุมชนแล้วก็บริเวณสถานพยาบาลเนี่ยถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่อาจยอมรับได้และเป็นภัยอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยของประชาชนผู้บริสุทธิ์นี่ก็จะเห็นนะคะว่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่โรงพยาบาลพนมดงรักนะคะที่กองทัพบกเขาก็ยืนยันว่าจะดำเนินมาตรการป้องกันแล้วก็ตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างเหมาะสมภายใต้กฎการใช้กำลังตามหลักสากลนะคะเพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินประชาชนคนไทยอันนี้คือเป็นหลักสำคัญเลย ทีนี้ นอกจากการที่ยิงเข้าใส่พื้นที่พลเรือนไทยแล้วเนี่ยนะคะ อีกอันนึงที่เขมรเนี่ยละเมิด หลักหลักกติกาสากลก็คือเอาครอบครัวมาร่วมภารกิจแถมใช้โบราณสถานเนี่ย เป็นเขาเรียกว่า เป็นฐานอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนนะคะนี่ ก็คือปราสาทตาควายนั่นเองนะคะทุกคน เอามาเป็นฐานปฏิบัติการ แล้วก็เอาครอบครัวอะไรต่างๆเข้ามาร่วมปฏิบัติการนะคะและถามว่าปราสาทตาควายตอนนี้เป็นยังไงพังไปแล้วจ้าเดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเล่าข่าวนี้กันก่อน ที่ทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยเขาบอกว่า จากกรณีที่ทหารเขมรเนี่ยนะคะได้ใช้พื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นที่วางกำลังที่ทหารเขมร แล้วก็ตั้งฐานปฏิบัติการแล้วก็จุดยิงอาวุธทั้งวิถีตรงแล้วก็วิถีโค้งซึ่งเป็นภัยคุกคามเชิงยุทธวิธีที่มุ่งสร้างความสูญเสียต่อการปฏิบัติการของฝ่ายไทยเป็นการใช้พื้นที่ปราสาทตาควายซึ่งเป็นโบราณสถาน ผิดวัตถุประสงค์จากหลักสากลที่กำหนดให้โบราณสถานเนี่ยต้องปลอดกิจกรรมทางทหารแต่กลับถูกกัมพูชาเนี่ยค่ะนำมาใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารจนได้รับความเสียหายไม่เป็นการเคารพกติกาสากลโลกดูความแสบของแกสิก็คือแกมาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในปราสาทตาควายที่เป็นโบราณสถานเสร็จปั๊บพอเรายิงไปมันพังปั๊บก็ไปฟ้องโลกว่าเราเป็นคนทำลายโบราณสถานนี่ความไม่รู้จะด่ายังไง ความ ความเหม็นนะคะอ่ะยิ่งไปกว่านั้น มีข้อมูลบ่งชี้ถึงการนำบุคคลในครอบครัวค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องในภารกิจที่ควรเป็นกำลังทหารโดยเฉพาะด้วย อันเป็นแนวปฏิบัติที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยทางทหารและหลักมนุษยธรรมสากลสมมุติเราทิ้งระเบิดเราทำอะไรก็แล้วแต่คือเรามุ่งเป้าที่จะไปทหารอ้าวแต่ไม่อ๋อขออภัยแต่มันดันมีครอบครัวเขาที่ถือว่าเป็นพลเรือนไงสมมุติเสียชีวิตก็จะมาอ้างว่าอ่ะนี่เรายิงพลเรือนเขาอะไรแบบนี้เป็นต้นนี่ความเหม็นความเหม็นอ่ะไปต่อการใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางการทหาร เป็นฐานยิงอาวุธ แล้วก็ดำเนินการโดยมิชอบเช่นนี้นะคะเป็นพฤติการที่สร้างความตึงเครียดความหวาดระแวงแล้วก็ความรุนแรงโดยไม่จำเป็น แล้วก็ขัดต่อบรรทัดฐานสากลอย่างชัดเจน กองทัพภาคที่สองชี้ชัดนะคะว่าเขมรเนี่ยใช้โบราณสถานเป็นฐานปฏิบัติการทหารพบพฤติการนำบุคคลครอบครัวมาร่วมภารกิจด้วยทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูภาพปราสาทตาควายณปัจจุบันเรียบร้อยค่ะ ก็ อืมจะใช้คำว่าเหลือแต่ซากปรักหักพังได้ไหมล่ะนะคะก็พังนะคะอันนี้เป็นเพจ Facebook Army Military Force เปิดภาพถ่ายปราสาทตาควายล่าสุดที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะจากการสู้รบที่ดุเดือดระหว่างกองทัพไทยแล้วก็เขมร แต่ชาวเน็ตก็ คอมเมนต์ว่าไงคะ พาไปดูขอผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้ได้ก่อนค่ะเรื่องบูรณะค่อยว่ากันทีหลังค่ะเออจริงมันก็บูรณะได้นะคะโครงสร้างแข็งแรงมากต้นไม้หายเกลี้ยงแต่โครงสร้างยังอยู่ คนโบราณเก่งมาก บางคนบอกไม่ต้องสนใจปราสาทเอาแผ่นดินเราคืนเอาชัยชนะกลับมาพร้อมทหารไทยปลอดภัยทุกท่านค่ะ รักษาชีวิตคนขอให้ทหารไทยที่ไปรบรอดปลอดภัยกลับมาแล้วก็ได้อธิปไตยคืนมาปราสาทก็แค่เศษหินพังสร้างใหม่ได้ระเบิดทิ้งไปก็ไม่ติด <laughs> อันนี้เป็นคอมเมนต์บางท่านนะ ถ้าจะทำให้ทหารไทยรบง่ายขึ้น บาดเจ็บน้อยไม่สูญเสียเป็นต้นอ่ะ จริงๆก็อย่างที่บางท่านบอกนะคะคือโครงสร้างก็ยังอยู่นะ ก็อาจจะมีแบบเสียหาย ประมาณนึงอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะคะแต่ก็เอาใจช่วยทหารไทยนะคะอย่างที่หลายคนบอกเอาผืนดินกลับคืนมาให้ได้ค่ะ